สวัสดีค่ะพรพรแฟมิลี่นะคะ นี่ไปข้างนอกมา ได้ กะเพรา เป็นกะเพราร้านที่ ขายดีมากๆ นี่เขาขายผ่าน เขาเรียกอะไรนะแอปเนาะ มีไรเดอร์หลายเจ้ารอแบบ ทั้ง ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเนาะ ชื่อร้านกะเพราคอ กะเพรา นายหมี เขาจะมีหมูทอดด้วยมีหมูทอดคอหมูทอดอะไรเนี้ยค่ะ มีของทอดขายด้วยในร้านนี่ มาดูข้างในนะคะ อันนี้คือ อยากให้ดู ข้าวก็เป็นข้าว หอมมะลิ แล้วก็อันนี้พรพรสั่งกะเพราเนื้อสับ เป็นเนื้อสับแล้วก็ผัดกะเพรานะคะ นี่ประมาณนี้ วันนี้กินข้าวกะเพราเนื้อสับ <laughs> แค่นี้ไม่พอ ใกล้ๆกัน ร้านใกล้ๆกันเขาจะมีร้านอาหารอีสาน ก็เติมความแซ่บด้วย ตำถั่ว นะคะ ตำถั่ว ก็จะมีผักมาให้ น่าจะผักแพงเขาก็เลยให้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยว ดูนะคะตำถั่ว ดูใกล้ๆยั่วยั่ว ตำถั่ว มีปู แล้วก็เป็นน้ำปลาร้านะคะ ตำปูปลาร้าตำถั่ว เขามีใส่มะเขือเปราะให้ด้วย แล้วก็มะเขือเทศ ก็ประมาณนี้ค่ะ ตำถั่วปูปลาร้า แล้วก็ ผัดกะเพราเนื้อ นี่ค่ะ ผัดกะเพราเนื้อหนึ่งกล่องเป็นหนึ่งจาน พรพรแฟมิลี่ขอจัดการกับข้าวผัดกะเพราเนื้อแล้วก็ตำถั่วปูปลาร้าก่อนนะคะ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ